แล้วก็มีประเด็นหนึ่งครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทหารนะครับ มีภาพของญาติญาตินำศพพลทหารครับที่ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต แล้วก็มีเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บร่วมอยู่ด้วย ก่อนหน้านี้ครับญาติญาติของพลทหารทรงธรรมหมัดหมุด ซึ่งเป็นพลทหารสังกัดค่ายพยัคฆ์อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา ญาติญาตินำศพที่ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตออกมาเรียกร้องให้ทหารหกนายที่ร่วมกันทำให้พลทหารทรงธรรมเสียชีวิตออกมาขอขมา และบอกว่าหากไม่มาขอขมาจะเคลื่อนศพมาทำพิธีเผาที่กรุงเทพ
ค่ะเรื่องนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้สั่งการไปแล้วคุณผู้ชมสั่งการไปถึงแม่ทัพภาคที่สี่ให้นายทหารทั้งหกนายจะต้องไปขอขมาศพตามที่ญาติญาติเรียกร้องนะคะแล้วก็พยายามอธิบายให้สังคมเข้าใจว่ากรณีที่เกิดขึ้นกำลังพลในกองทัพมีเยอะมีความเห็นที่แตกต่างก็จริงแต่อย่าไปเหมารวมทั้งหมดเพราะว่าทหารที่อยู่ในกองทัพเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทหารที่เป็นคนไม่ดี
ครับ ครับ
ก็อาจจะมีเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น
คือพลเอกประวิตรอธิบายบอกว่าการลงโทษพลทหารมีกฎอยู่แล้วไม่ถึงขั้นต้องต้องขอไปฮะไม่ถึงขั้นต้องแตะเนื้อต้องตัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นช่วงที่มีการตรวจเลือกทหารพอดีจึงได้บอกกับ สัสดีไปนะครับให้ชี้แจงกับผู้ที่เข้าเกณฑ์ทหารและญาติพี่น้องเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันมาจังหวะพอดิบพอดีเลยบางคนกำลังจะเข้ากรมบางคนกำลังจะเตรียมตัวไปรายงานตัวถ้าเจอข่าวแบบนี้บางทีมันก็
ค่ะ
กลัวเหมือนกัน
ค่ะตอนนี้มีการนำเรื่องนี้ให้ทางตำรวจเนี่ยเข้ามามีส่วนในการดูแลคดีด้วยนะคะว่าจะได้ไม่มีการหาว่าเขาทหารเนี่ยไปเข้าข้างฝั่งของตัวเองแล้วก็เดี๋ยวจะมีการพิสูจน์พยานหลักฐานของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ